สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งใน Sim SimLearning พื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์ง่ายๆ ที่ใครๆ ก็เรียนรู้ได้ค่ะ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะ ว่าไฟฟ้าที่มาจากปลั๊กไฟบ้านเรา กับไฟฟ้าที่เราใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่ เช่น ที่ชาร์จมือถือ ของเล่นใส่ถ่าน หรือวงจรทดลองต่างๆ มันไม่เหมือนกันซะทีเดียว ไฟบ้านเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ AC แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวเล็กตัวเล็กหลายอย่างต้องการไฟฟ้ากระแสตรง DC ค่ะ แล้วเราจะแปลงไฟ AC ให้เป็น DC ได้ยังไง วันนี้เราจะมาดูวิธีที่ง่ายที่สุดวิธีหนึ่ง นั่นคือการใช้วงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่นกันค่ะ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจไฟฟ้ากระแสสลับ AC กับไฟฟ้ากระแสตรง DC แบบง่ายๆกันก่อนนะคะ ไฟฟ้ากระแสสลับ AC นึกภาพเหมือนเราปั่นจักรยานที่ปั่นไปข้างหน้า แล้วก็ปั่นถอยหลัง สลับกันไปมา กระแสไฟฟ้ามันจะไหลกลับไปกลับมา เปลี่ยนทิศทางตลอดเวลา เดี๋ยวเป็นบวก เดี๋ยวเป็นลบ ไฟฟ้าตามบ้านเราเป็นแบบนี้ค่ะ ไฟฟ้ากระแสตรง DC อันนี้นึกภาพเหมือนเราปั่นจักรยานไปข้างหน้า ทางเดียวตลอดกระแสไฟฟ้ามันจะไหลไปในทิศทางเดียว ไม่มีการกลับทิศทาง เป็นบวกตลอด หรือลบตลอด เทียบกับอีกขั้ว ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉายเป็นแบบ DC ค่ะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่ชอบไฟแบบนี้ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือหาวิธีเปลี่ยนเจ้าไฟ AC ที่ไหลกลับไปกลับมาให้กลายเป็นไฟ DC ที่ไหลทางเดียวนั่นเองค่ะ พระเอกของงานนี้หรืออุปกรณ์สำคัญที่เราจะใช้ก็คือไดโอดค่ะ ไดโอดคืออะไร ให้นึกภาพง่ายๆ เหมือนถนนวันเวย์หรือวาล์วกันกลับในท่อน้ำนะคะ หน้าที่ของมันคือยอมให้รถหรือน้ำหรือกระแสไฟฟ้า วิ่งผ่านไปได้ในทิศทางเดียวเท่านั้น ถ้าใครพยายามจะวิ่งย้อนศรเข้ามามันจะบล็อก หรือกั้นไว้ไม่ให้ผ่านค่ะ ไดโอดในทางไฟฟ้าก็ทำแบบนั้นเป๊ะๆเลย มันจะยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวมันได้ง่ายๆ ในทิศทางที่กำหนดเรียกว่าทิศทางตาม ซึ่งปกติจะมีสัญลักษณ์ลูกศรบอก หรือมีแถบสีคาดไว้ที่ตัวไดโอด แต่ถ้ากระแสไฟฟ้าพยายามจะไหลสวนทางกลับมาเรียกว่าทิศทางย้อน ไดโอดจะกั้นไว้ไม่ยอมให้ไหลผ่านหรือผ่านได้น้อยมากๆค่ะ และวงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่นมันทำงานยังไง ง่ายมากๆเลยค่ะ วงจรนี้ใช้ไดโอดแค่ตัวเดียวนี่แหละ ลองนึกภาพสัญญาณไฟ AC ที่เข้ามาเหมือนคลื่นน้ำที่มีทั้งส่วนที่อยู่เหนือน้ำเป็นบวก และส่วนที่อยู่ใต้น้ำเป็นลบ สลับกันไปเรื่อยๆ เราเอาไดโอดตัวนี้ไปวางขวางทางเดินของไฟ AC ไว้ช่วงที่ไฟ AC เป็นบวกกระแสไฟฟ้าพยายามไหลในทิศทางที่ไดโอดยอมให้ผ่าน เหมือนรถวิ่งถูกเลนในถนนวันเวย์ไดโอดก็จะเปิดทางให้กระแสไฟฟ้าส่วนที่เป็นบวกนี้ไหลผ่านไปได้ ช่วงที่ไฟ AC เป็นลบ กระแสไฟฟ้าพยายามไหลย้อนศรกลับทิศทางเดิม ซึ่งเป็นทิศทางที่ไดโอดไม่ยอมให้ผ่าน เหมือนรถพยายามวิ่งย้อนศรเข้าถนนวันเวย์ไดโอดก็จะปิดทางหรือบล็อกกระแสไฟฟ้าส่วนที่เป็นลบนี้ไว้ไม่ให้ผ่านไปได้ ผลลัพธ์ที่ได้คือไฟฟ้าที่ออกมาจากไดโอด ก็จะเหลือแต่คลื่นซีกบนที่เป็นบวกเท่านั้น ส่วนคลื่นซีกล่างที่เป็นลบจะถูกตัดทิ้งไปเลย ไฟฟ้าที่ออกมานี้ถึงแม้มันจะยังไม่เรียบสนิท ยังเป็นลูกคลื่นอยู่แค่เป็นคลื่นบวกอย่างเดียว แต่มันก็ไหลไปในทิศทางเดียวแล้วนะคะ เราเรียกว่าไฟฟ้ากระแสตรงแบบพัลส์ หรือบางทีก็เรียกว่า pulsating DC ค่ะ ที่เรียกว่าครึ่งคลื่นก็เพราะว่ามันเอาพลังงานหรือรูปคลื่นจากไฟ AC มาใช้ได้แค่ครึ่งเดียว คือซีกบวก ส่วนอีกครึ่งหนึ่งซีกที่เป็นลบ ถูกตัดทิ้งไปนั่นเองค่ะ สรุปกันอีกครั้งนะคะ ไฟบ้านเป็น AC ไหลกลับไปกลับมา อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่ต้องการ DC ไหลทางเดียว วงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่นใช้ไดโอด อุปกรณ์ที่ยอมให้ไฟไหลผ่านทางเดียว เพียงตัวเดียวมาทำหน้าที่ตัดไฟ AC ซีกหนึ่งทิ้งไป ส่วนใหญ่คือซีกลบ ทำให้เหลือแต่ไฟที่ไหลในทิศทางเดียวเป็นพัลส์ DC แม้จะใช้พลังงานได้แค่ครึ่งเดียว แต่นี่ก็เป็นวิธีพื้นฐานและง่ายที่สุดในการเริ่มต้นแปลงไฟ AC เป็น DC ค่ะ ในความเป็นจริง เรายังมีวงจรเรียงกระแสแบบอื่น ๆ ที่มีประสิทธิภาพดีกว่านี้ เช่น แบบเต็มคลื่น ซึ่งจะเอาไว้คุยกันในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ Sim SimLearning ก็หมดเวลาแล้ว หวังว่าคุณผู้ฟังจะเข้าใจหลักการทำงานของวงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่น และรู้จักหน้าที่สำคัญของไดโอดกันมากขึ้นนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ